ช่วงล่างออโต้แบ็กที่ 1 เรื่องความจริงใจ เชื่อมั่นได้ทุกบริการ พร้อมให้บริการมากกว่า 120 สาขาทั่วประเทศ
ตั้มครับ
ครับพี่ตั้มครับก็ดูทาง
ครับ
เข้าครับจากแนวเขตตลิ่งชันตรงออกมาทางบางแวกต่อเนื่องต่างระดับส่วนเรียบก็ยังถือว่าคล่องตัวครับพี่ตั้มครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
4 โมงเย็นเป็นเรื่องเลยครับ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณธยาครับ
สวัสดีพี่ตั้มค่ะ
เรื่องอะไรฮะเนี่ย
วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าสถิต
อืมเป็นแม่
เคยเป็นอยู่นิดหน่อยนะคะ
อืม
แต่เนี่ยพี่ตั้มคือเขาบอกว่าคนที่แบบเป็นบ่อยๆอ่ะหรือแบบเขาเรียกอะไรนะบางทีอ่ะก็มองว่าอุ้ยมันดูสนุกจังเลยถ้าเกิดขึ้นในเด็กๆนะ
ครับ โอ้โหแต่ถ้าเป็นทุกวันก็ไม่ไหวนะ
ใช่
มันช็อตนะ
ใช่จะบอกว่าถ้าเป็นทุกวันคือมันไม่มันต้องมีอะไรแล้วแหละนะคะสำหรับร่างกายของเรานะคะวันนี้ก็เลยจะมาบอกเนี่ยละจ้านะคะว่าอุ้ยไฟฟ้าสถิตเนี่ยถ้าเป็นบ่อยๆแล้วมันไม่ดีนะ
อืมอืม ครับ อืม
คะแต่ส่วนใหญ่เราจะเจอกันในช่วงฤดูหนาว
อื
หน้าหนาวอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่หน้าหนาวนะเป็นช่วงแบบอากาศแห้งๆหรือในตัวเราความสมดุลของน้ำไม่พอก็เป็นได้เหมือนกัน
ม ครับ ครับ อืม อ๋อ เหรออืมอืม
นะคะ เลยมาบอกกันนะคะว่าเป็นสัญญาณเตือน6ขั้นตอนต่อไปนี้หรือว่า6เรื่องต่อไปนี้นะคะว่าเอ๊ะทำไมเราถึงแบบดูไฟฟ้าสถิตบ่อยจังนะหนึ่งเลยค่ะพี่ตั้มเขาบอกว่าร่างกายเราเนี่ยขาดออกซิเจน
ครับ ครับ อืม อืม อืม
ขาดออกซิเจนเลยนะคะ
ครับ
มันแต่ก่อนมันจะมีตัวอะไรนะเป็นเครื่องมือวัดใช่ไหมตรงปลายนิ้วมือ
อืม อุ้ยช่วงโควิดนี่แบบซื้อมากันลืมล่ำเลยนะ
ใช
ที่มันเหน็บนิ้วเนี่ยเหน็บนิ้วเลยนะอืม
่ ใช่ค่ะนะคะหรือร่างกายขาดน้ำ
ครับ
อุ้ยขาดน้ำเนี่ยไม่ได้หมายความว่าวันนั้นทั้งวันเราไม่ได้กินน้ำนะแต่คือถ้าดื่มแต่คือดื่มน้อยอันนี้ก็ถือว่าร่างกายขาดน้ำเหมือนกันนะคะเขาถึงต้องบอกไงเอ้ยกินน้ำให้วันหนึ่งเนี่ย8แก้วนะคะครบ 8แก้วหรือบางคนก็คือ2ลิตรไปเลยจ้ะ
อืมอืม ครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็จะช่วยได้นะคะหรือสภาพรอบเราอ่ะ
อืม ครับ
มันแห้งเกินไปอย่างที่บอกเลยนะคะแล้ว
อืม ไม่งั้นเอาน้ำไปราดเงี้ยเหรอหรือยังไง
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้นสิ
อ๋อไม่รู้ไง
หรือว่าเอ้ยถ้าแบบว่าเราเกิดไฟฟ้าสถิตบ่อยเกินไปเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นนี่เลยเข้าข่ายโรคนี้โรคกระเพาะลำไส้อักเสบ
ครับ อืม
นะคะคนที่แบบอาจจะปวดท้องบ่อยๆนะคะหรืออาการยังไม่เกิดนะแต่ก็ดูจากไฟฟ้าสถิตก็ได้นะคะถ้าเราไฟฟ้าสถิตบ่อยๆเนี่ยก็ต้องดูแล้วว่าเอ้ยเราอาจจะเสี่ยงหรือเปล่าเพราะว่ามันจะเป็นแบบมันก็คือจะเป็นแบบฉับพลันเลยนะพี่ตั้ม
อืม ครับ ครับ อืม
ไม่ใช่แบบว่า นั่นแหละ
แล้วเวลาของพี่ก็เป็นนะ ขับรถเวลาลงจากรถแล้วเนี่ยบางทีมีเหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ แป๊บอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่พอเราลงจากรถเสร็จปุ๊บเราไปจับรั้วบ้านอ่ะเปิดประตูอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็ด้วยอากาศในรถกับข้างนอกไงมันก็แบบปุ๊บปั๊บอะไรอย่างงี้นะคะ
อืม เคย ออกลงรถแล้วก็เข้ามินิมาร์ท
ค่ะ
แล้วก็หยิบสตางค์แล้วก็จ่ายเงินให้เป็นเหรียญน่ะ
อืม ค่ะ
spark นะ spark กับน้องเก็บเงินนี่นะ ไฟขึ้นมาปุ๊บนี้เลยนะมีไฟขึ้นมาปุ๊บนี้เลยนะ
แหม
เออ
ไปไฟฟ้าช็อตกับสาวๆเดี๋ยวโดนคนที่บ้าน
ไม่
เดี๋ยวจะไม่ใช่แค่ไฟฟ้าสถิตแล้วเดี๋ยวหัวจะแตก
มันเคยมีครั้งหนึ่งรู้สึกตกใจไงน้องเขาก็ตกใจไงเอายื่นเงินแบบมีแบงค์ใช่ไหมแล้วก็มีเศษเหรียญแล้วก็ไฟปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะ
หลอนโดนมือกันอย่างเงี้ยเหรอ
โดนมือกันโดนมือกัน
อุ๊ย
ไฟแป๊บแป๊บนี้เลยนะ
นี่แหละเอามาเตือนกันนะคะสำหรับท่านใดที่แบบอาจจะเกิดบ่อยๆนะคะก็เป็นในเด็กก็มีเยอะเหมือนกันนะคะถ้าเราไม่ดูตัวเองเนาะหรือแบบว่าถ้าเราไม่ได้เป็นเนี่ยแต่ก็ดูเด็กๆลูกหลานหรือคนรอบข้างอะไรแบบนี้ถ้าเขาแบบว่าเกิดไฟฟ้าสถิตบ่อยๆนะคะก็
ครับ อืม อ๋อเหรอ อ๋อ อืม ครับ ต้องทำยังไง
นี่เลยก็อย่างที่บอกไปนะคะถ้ามันเป็นภาวะขาดน้ำใช่ไหมก็ควรที่จะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้วอย่างที่บอกเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันมีสมดุลไง
ครับ ครับ อ่า
ไม่เป็นภาวะแบบขาดน้ำอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่เป็นโรคเบาหวาน
อืม
ก็มีสิทธิ์เสี่ยงที่จะเป็นไฟฟ้าสถิตเยอะเหมือนกัน
หรือเป็นเบาหวาน
ใช่
ที่ไม่ได้แป๊บๆกับน้องที่ <laughs> มินิมาร์ทสรุปไม่ได้มีอะไรเป็นเบาหวานนี่เหรอ
ค่ะนั่นแหละ
พี่สำรวยก็ทักทายมา
ไปไม่ถูก <laughs> ค่ะ
แล้วก็คุณศรีนินก็สวัสดีครับพี่ตั้มจอมโจรจอมใจเคยทันไหมหนังเรื่องเนี้ย เก่าเก่ามาก กับน้องกับคุณเทย่าสวยจังเดี๋ยวนี้หน้าเด็กมากๆ29ปลายๆนี่
แหม
กินมันสำปะหลังมากไฟฟ้าสถิตเยอะในตัว
โอ้
อ๋อเหรอ
โอ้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 
แล้วก็คุณมดก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณตั้มคุณอ คุณแท็กซี่ยาไส้บอกเท่าหัวงูไอไฟฟ้าสถิตเมื่อกี้นี่นะ ไอ้มันจริงๆนะมันแป๊บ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 
เกิดหัว
คุณมดบอกคุณอไปไลฟ์งานกาชาดบางกรวยไหมคะ
ไม่ไปค่ะ
เพราะอะไรคะ
ไกลค่ะ
ออกไกลนะฮะคือทำงานง่ายๆคุณมด
ค่ะ
อะไรยากๆก็ไม่ทำไง
ไกลไกลไป
คุณศรีนินบอกว่าถ้าให้เปรียบดีเจผมว่าแต่ละคนคือ XYZ XYZ เลยนะรุ่นนู้นเลยนะ
โอ้ ยังมึน
รุ่นนู้นเลยนะหนูนาคือ A X Y Z A A X Y Z คุณเทย่าโบ X Y Z
คนไหนอ่ะ
คุณต้นคือติ๊ก X Y Z คุณนิตยาคือ อออออออ X Y Z
ไม่จำหน้าไม่ได้เลยอ่ะคนไหนเขาชื่ออะไร
ใช่ ทันใช่ไหม X Y Z ทันเนาะ
ไม่ทัน
อ๋อเหรอแต่หน้าเราไปไกลกว่า X Y Z แล้วนะคุณศรีนินทักทายมาคุณวุฒิไกร บอกว่าแถวโครงการเมืองทองธานีเนี่ย36องศาตอนนี้
โอ
แด้ดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะแล้วก็บอกว่าดื่มน้ำเปล่าวันละ2
อ๋อ ค่ะ
ลิตรครับ
ใช่ค่ะถูกต้องแก้ได้
คุณวันชัยบอกคุณวีอย่าไปสถิต อย่าไปแบบแป๊บๆนะสถิตกับอนะฮะ ว่ากันไป
ค่ะ
คุณนราวิทย์ ผมก็ spark บ่อยๆครับกับน้อง ที่เซเว่นเหรอ ไปสปาเขาด้วยเหรอ เอาสั้นๆคุณผู้ฟัง
ค่ะ
โครงการที่เราจะไปปลูกป่ากัน
นี่ค่ะอีกกี่อาทิตย์เอง
22 23
ใช่แล้วค่ะที่เราจะไปนะคะที่ชะอำจังหวัดเพชรบุร
เดือนนี้ ใช่ แล้วก็มีการลงทะเบียนกันทุกวันนะแรนดอม
ี ค่ะ
มีข่าวมาบอก วันพรุ่งนี้วันสุดท้าย
วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่ทีมงานบอกมาวันพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ใช่รีบเลยสำหรับท่านใดที่แบบว่าเอ้ยยังไม่ได้เป็นผู้โชคดีจะไปร่วมกิจกรรมกับเรานะคะหรือว่ายังไม่มีชื่อนะคะหรือว่ายังไม่ได้โทรมาลงทะเบียนนะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็โทรได้ตลอด24ชั่วโมงเลยจริงๆใช่พรุ่งนี้อีก 1วันนะคะ
พรุ่งนี้ด้วย สุดท้ายแล้ว คุณไฟฝ้ายกับคุณตาเล็กมาทักทายกัน
ค่ะ
โอเคไปแล้วครับหมดเวลาขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง